อืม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 
ก็คือ ผมอันนี้ผมขอขยายความหมายของไอ้หลังก่อน ผมไปสอบถามมันมาละ มันบอกว่าเห็นยืน ด่ากันอยู่ที่น้ำพุ แล้วมันก็พูดว่า
ครับ
ถ้าแบบถ้าจะด่ากันจะเล่นกันอ่ะ ก็ลงไปคุยข้างล่างดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ก็คือความหมายมันอ่ะก็คือ หมายถึงถ้าจะแบบ ถ้าจะติดเรื่องกันอ่ะ แล้วถ้าจะผ่านทีซีอ่ะก็ให้ลงมาข้างล่าง เข้าใจกันไหมครับ
เข้าใจครับ
ประมาณนี้
ก็ลงมาแล้วครับ
ส่วนตอนเนี้ย จะติดเรื่องจะมาคุยกับทีซีคุย story กับทีซีใช่ไหมทีซีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ว่ามาใครโดนกระทำ
พี่เฟิร์มมาเล่าดิพี่
ครับผม เล่าเลยไหมครับ
เล่าเลยเล่าเลย
คุณดี ได้ยินผมไหมเอ่ย
ครับผมว่าไง
ก็คือเรื่องมันเกิดจากว่าผมไปยืนกับเจสตี้ครับตรงกลาดกลางข้างๆกลาดกลาง
อืม
แล้วเจสตี้คุยกับวาเลนไทน์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมเจส
ครับผม
เสร็จปุ๊บ เขาก็เหมือนพูดว่าให้ผมอะไปเล่นกับเขาครับผมก็บอกว่าสิบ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 อะผมเล่นเขาบอกว่าเขาเป็นแก๊งเขาจะเล่นทำไมสิบสิบเขาจะเล่น20
อืม
เขาบอกว่าพวกผม อะไรครับผมตอนผมเล่นผมชนะแค่เคสเดียวเพราะ แคท นะครับ แค่นี้เลย
ขอแก้ต่างหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ก็คือ ตอนที่คุยอะครับทางเจตตี้พี่เจตตี้เขาได้บอกว่าให้วาเลนไทน์ลองไปหาแก๊งเล่นดูไหมครับ อะไรประมาณนี้แล้วพวกผมอะก็เลยบอกว่า แล้วทาง21ก็เสริมมาว่าแบบอยากให้ลองไปเล่นอะไรเงี้ยครับ จะเป็น feel นั้นแล้วก็ พอเสร็จอะ เทดดี้อะครับคนที่ อ่า คุยเรื่องเนี้ยครับ
อืม
เขาก็ได้บอกว่าถ้างั้นให้21 on tour ก่อนไหมครับเดี๋ยวพวกผม on tour ตาม พอพูดจบประโยคนั้นนะครับคนเนี่ยครับ ก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะเล่นกับพวกผมใช่ไหมครับถ้าจะเล่นอ่ะ ลดลงมา10คนได้ไหมครับจะได้สิบสิบเท่ากัน แล้วพวกผมก็เลยงงกันว่า ทำไมถึงไปมองในมุมนั้นได้ไงครับ
อันนี้คือต้นเรื่องที่ทำให้สองแก๊งมาคุยกันตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ เป็นเรื่องเดียวกันเลย
ฝั่งยี่สิบเอ็ดว่าไง
ถามใครครับเนี่ย
ฝั่ง21อะครับฝั่ง21อะ
อ่ะ แล้วไงต่อครับอันนี้คือ
เออผมก็งงเหมือนกันเนี่ย
ผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึง
ตอน
ทาง21อะครับทำไมถึงไปมองว่าพวกผมไปหาเรื่องได้ไงครับ
ไอ้นะตอนนั้นอ่ะเองอะเหมือนพูดทำนองว่าแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบพูดทำนองว่าเนี่ย แบบหักหน้า21อ่ะเหมือนพูดทำนองว่าเนี่ยถ้าตอนนั้นอ่ะ ไม่ cast อ่ะก็ไม่เออหรอกอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าฝั่งเองก็พูดไง
ไม่เพราะคุณพูดเมื่อกี้คุณพูดมาเนี่ยว่าที่เพื่อนผมเล่าไปก็ถูกต้องนี่ว่าคุณบอกว่าคุณ cast ก็เลยชนะนี่ ใช่ปะ
หมายถึงว่าเรื่องที่คุยอยู่หน้าลำพูใช่ไหมครับ อันนี้
ไม่เรื่องที่คุณคุยตั้งแต่แรกที่ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์อะ ที่เพื่อนผมเล่าเมื่อกี้ไง
ตั้งแต่ตั้งแต่กะลาดแล้วครับตั้งแต่กะลาดแล้ว
ที่กาลาดใช่ไหมครับ
นะครับ
แชมพอจำได้ป่ะว่าเขาพูดว่าไงหลังจากจบ ที่เราบอกเขาจะให้เขา on tour
ไม่เอาตัวคนพูดไม่เอาคนพูดมาเลยครับไอคนที่ตัด skinhead นะครับ
เขาไม่อยู่ครับแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์
ทำไมยังจำไม่ได้ครับ
อ่าโอเค อยากทราบว่าทำไมทาง21ถ้าไม่พอใจตั้งแต่ตรงนั้นนะครับทำไมถึงไม่พูดกันตรงๆไปเลยครับ
อ้าวผมไม่อยู่เนี่ยครับ
แต่ว่ามันนานมากเลยนะครับหลังจากวันนั้นอะ
ไม่นานนะไม่ถึง7 วันด้วย
สภาครับ story ถ้า
เดือนหนึ่งครับ
มี มีเรื่องกันแล้วมันห้ามแบบ มีระยะเวลาได้กี่วันนะครับตั้งถ้านับจากไม่ใช่กฎใหม่ครับ เพราะว่าเรื่องนี้เกิดตั้งแต่กฎใหม่ยังไม่ออกครับ
สักครู่นะ ฮัลโหล ผู้รู้กฎเก่าลงมาหน่อยดิ24เหรอ24ครับ24 ชั่วโมง
อ่าใช่ครับถ้าเป็น24
ใช่ไหมใช่ไหม
ชั่วโมงเพราะฉะนั้น เรื่องตรงนั้นก็ต้องหรือเปล่าครับถ้าลากมาถึงตอนนี้มัน
อ่ะงั้น
ก็เยอะแล้วนะครับ
งั้นอะ งั้นตัดเรื่องตรงนั้นไปเอาเรื่องที่น้ำพุวันนี้อะครับ
ครับ
เป็นไง ก็คือมีปากเสียงด่ากันจริงเหรอ ใช่ปะ
ไม่ฝั่งผมพวกฝั่งเท็ดดี้ไม่ได้ด่าเลยครับ
หรอ
เขาแค่อารมณ์แบบว่าพูดซ้ำๆอะครับเพื่อแบบ
ใช่เหรอครับเมื่อกี้มีทีซีอยู่นะครับ
อารมณ์เราอะครับ
ด่าว่าเหี้ยนะครับได้ยิน
อืม
ใช่ไอ้คนหน้าแก่ๆอะ
ไม่ครับไม่ได้พูดครับ
อ๋อไม่ได้พูดจริงเหรอครับ
เอาเรียกหลังมาก็ได้ครับคุณดีเรียกหลังมาดี
เดี๋ยวลองถาม TC หลังครับ
หัว skinhead อะหัว skinhead อะ
ใช่ไอ้หน้าแก่ๆครับไอ้หน้าแก่ๆ
คือ ตอนนี้มันไอ้นี่มันมีปัญหาไอ้เนี่ย
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คุณก็ถามข้อมูลเขาสิ คุณติดต่อเขาได้ครับถ้าคุณติดต่อเขาได้คุณลองถามเขาดู โอ้ผมไม่มีคำหยาบนะลองถามเขาดูได้
สักครู่นะ มันได้ใช่ไหม
ไม่ก็
โฟดีนะโฟดีนะครับโฟดีนะ
ไม่ก็จริงๆเขาต้องอยู่อยู่แล้วไงเพราะเมื่อกี้ในเหตุการณ์เขาอยู่ไง
อ๋อก็คือมันได้เออ
แต่ตอนนี้มันไม่ติดที่ปัญหาที่คุณใครหลังไงใช่ไหมครับเขาไม่ติดปัญหาที่ทีซีหลังไง มันติดที่ประเทศที่เซิร์ฟอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอติดต่อแป๊บนึง มี TC คนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ลำพูกันอีกปะ เอาคนที่อยู่ดิคนที่ไม่อยู่จะตอบเนี่ย ใครอยู่มั่ง อ๋อ
ไม่คือในเมื่อบังคับใช้กฎใหม่ไปแล้วทำไมถึงเอากฎเก่ามาใช้ได้ครับมันดี
คือผมมาบังคับใช้กฎใหม่ครับแต่ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก่อนที่จะประกาศเนี่ยสำหรับผมที่ผมมองเนี่ยมันก็คงไม่แฟร์กับเขาที่ เรื่องมันเกิดไปแล้วแต่ว่า เรื่องมันเกิดไปตอนที่ยังเป็นกฎเก่าอยู่แล้วเพิ่งมาบังคับใช้เนี่ยเราจะมาใช้กฎใหม่ใส่เรื่องในอดีตเนี่ย มันก็รู้สึกไม่แฟร์กับเขา แต่เรื่องที่น้ำพุเนี่ย
แล้วมันแฟร์ผมไหม มันแฟร์กับผมไหมคุณว่า
มันก็ไม่แฟร์หรอกมันก็ต้องแฟร์กับฝ่ายหนึ่งแล้วไม่แฟร์กับฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละแต่
อืม
ผมก็เพิ่งประกาศบังคับใช้ไง
สภาครับขอพูดหน่อยครับ
ก็ลายลักษณ์อักษรมันเพิ่งขึ้นอ่ะ แต่เรื่องที่น้ำพุเนี่ยถ้ามันเกิดการด่าจริงเนี่ย อันเนี้ย ก็ง่ายเลย
อ่าครับผม
ครับแต่ตอนเนี้ยผมติดต่อ
แล้วก็มีเรื่องที่เหมือนมีคนบอกผมว่าเขามานั่งพูดเรื่องรถประมูลผมนู่นนั่นไม่รู้ว่าพูดทำไมครับไม่มีตังค์ประมูลแล้วจะพูดทำไมอะ
หลังไม่ได้
ฮะ ไม่มีตังค์เข้างานประมูลแล้วจะพูดเรื่องประมูลรถทำไมครับอันนี้
เอโย
หรือว่าอิจฉาเหรอครับที่ผมได้รถประมูลมาสองคัน หรือว่ายังไง
ไม่ได้อิจฉาเลยครับ
เออแล้วพูดทำไมครับ
คือคนที่พูดนะครับเขาก็แค่อารมณ์แบบว่า21ได้ลดโลมาครับประมูลได้รถมาอย่างน้อยได้รถมาครับ
อืม
แค่นี้ครับ
ไม่ให้คุณมีพูดต่อจากหลังจากนั้นด้วยนะ พูดว่าเอ๊ะประมูลทำไมในเมื่อไม่ฝ่าประมูลมาทำไม แล้วไม่มันตังผมแล้วพวกคุณมายุ่งอะไรอ่ะ มันเดือดร้อนพวกคุณปะ มันหนักตรงไหนของพวกคุณเหรอ
ไม่น่าได้พูดนะครับเรื่องที่ว่าไม่ฟาร์ม
อ่ะเจสพูดดิเจสเล่าดิอ่ะ
คืออย่างนี้คือผมมาถามบอกว่าเนี่ยเอ้ยมึงรู้ว่าเนี่ยเขาประมูลรถโลมาแล้วเหมือนแบบเท็ดปะเท็ดพูดปะ
ใช่ครับ
ว่าแบบเนี่ยเท็ดพูดว่าอะไรวะต้องเอาเท็ดมาคุยอ่ะเท็ดพูดว่าแบบอ๋อ ประมูลเหรอแต่ว่าผมไม่เห็นเขาฟาร์มเลยนะ คือผมอ่ะคือพี่อ่ะถามเท็ดไงรู้จักไอ้แจ็คว่าเนี่ยมาประมูลรถมาบอกโอ้ยรู้จักครับแต่ว่าเขาไม่น่าฟาร์มแบบล้อหลอกอ่ะ
อ่ะจะเถียงอะไรไหมครับอันนี้
แต่อันนี้ก็เกิน24 ชั่วโมงเหมือนกันครับ มันเพราะมันเรื่องวันเดียวกัน
อ้าวรู้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอเนี่ยนี่ชื่อเท็ดดี้ปะอันนี้อ้าวอยู่แล้ว
อยู่ครับ ยืนอยู่ข้างกันครับ
อ๋อก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้วถามทำไมครับอันนี้
อ่ะแต่เจตตี้เพิ่งมาบอกวันนี้ครับเรื่องเนี้ยเรื่องเมื่อกี้ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันครับเพิ่งบอกวันเนี้ย
ใช่ผมเพิ่งรู้เรื่องเมื่อกี้เลยนะดีซีอันเนี้ย เพราะเขาคุยกันสองคนไงไม่มีพวกผมอยู่ในนั้นไงดีซี
มี21อยู่ครับ
ผมไม่ได้ยินครับ
มีปะเจสมีปะเจสตอบไปดิเจสมีปะ
แล้วมึงมายังตอนนั้นอะ
มีครับ มีครับ
มายังเพื่อนผมมาตอนที่โดนท้าแค่10 10อ่ะเพื่อนเอ้ย20 10อ่ะเพื่อน มาตอนนั้นอะ
ฮัลโหลครับ
แล้วเมื่อกี้เขาโกหกว่าไม่ได้พูดด้วยนะทีซียังไงเนี่ยเขาเป็นคนบอกเขายืนอยู่ด้วยคืออะไรเนี่ยอันนี้
เออมึงมาตอนไอ้นี่ดีกว่าคุย
เรื่อยๆอ่ะ
ตอนหลังแล้วเพื่อน
ผมติดต่อไอ้หลังไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยเอาอย่างเงี้ยวาเลนไทน์จะเล่นปะ เขาเป็นครอบครัวใช่ปะตอนนี้21เป็นครอบครัวใช่ปะ
ใช่ครับเขาเริ่มด่าผมก่อนด้วยตรงน้ำพุอะเริ่มใช้คำหยาบก่อนด้วย
มีแค่10 คน
ผมไม่น่าจะหาเรื่องเขานะเขาน่าจะหาเรื่องผมก่อนหน้าเนี้ย
อืม ยี่ไอ้วาเลนไทน์ว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวรอน้องผมกันครับ
โอเคครับ
เฮ้ยลูบได้ยังอ่ะเมโล จำอะไรฮะ เหมยไอ้ควาย
เหมยเฮียดูอยู่
ดูดิ
ยัง
อันนี้พูดถึงยังอยู่ในเรื่องของรถประมูลถูกไหมครับ
เอาทีซีเขาคุยคุณไม่ได้ฟังอะครับ
เมื่อกี้ผมคุยโทรศัพท์มาครับ
อันเนี้ยวาเลนไทน์ก็คือ ผมถามตรงๆเลยเนี่ยว่า
ครับ
จะเล่นกับเขาไหมเขาเป็นครอบครัวมี10 คน
อืม เล่นเรื่องอะไรครับ
อ้าวด่าผมที่น้ำพุไง
เรื่องที่มีปากเสียงกันนะพุ
ไม่ใช่ว่าคุณแจ็คกี้เปิดก่อนหรือเปล่าครับที่บอกว่าให้เท็ดดี้ไปใส่กระโปรงครับเป็นผู้ชายหรือเปล่าให้ไปใส่กระโปรงครับ
มันอันนั้นคือประโยคคำถามนะครับ
แล้วเอางี้ก็คือ
เหรอครับอันนี้ไม่ใช่คำบัฟใช่ไหมครับ
อ่ะฟังผมนะ
มันพับยังไงครับ
ฟังผม
มันก็แซะอยู่ดีครับ
ฟังผมครับก็คือ21อะเขาสด แล้วคุณอะแข็งใส่ถูกป่ะ คุณไม่ก้มถ้าคุณไม่อยากเล่นอะคุณต้องก้ม อันเนี้ยมันเป็น เรื่องปกติ ของแก๊งนะ21เนี่ยเขาสดเขาพร้อม เขาก็เลยพูดจาไม่ดีใส่คุณ ถ้าคุณไม่อยากเล่นกับเขาเนี่ยคุณก็ต้องก้มตั้งแต่ตอนนั้น แต่ถ้าคุณไม่ก้มเนี่ยคุณก็ต้องรับผล ที่ตามมา ตรงเนี้ยผมไม่มองเรื่องผิดถูกอยู่แล้ว
เข้าใจครับ
อ่ะ ประมาณนั้นแต่เรื่องที่ ถ้าจะแย้งว่า ถ้าจะแย้งว่าตัวเองไม่ได้พูดจาไม่ดีเนี่ย แต่ว่ามันมีทีซีได้ยินก็คือไอ้หลังแต่ว่ามันติดปัญหาเนาะก็แบบ
ผมว่ารอหลังไหมถ้างั้น หรือว่าไง เอาชัวร์ไหม
ถ้าจะเอาชัวร์กันก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่นะ
ไม่เดี๋ยวเขาร้องว่าทีทรงทีซีมาเอียงอะไรอีกมันน่ารำคาญครับ รอหลังมาก็ได้ครับเอาคนที่ได้ยินมาก็ได้ถ้างั้นอะ
ก็ โอเค
ทีซีได้ไม่ต้องปวดหัวด้วย
แต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะไอ้หลังเนี่ยเพราะแม่งแต่มันตอบโต้ผมแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้เมื่อไหร่ เนี่ยถ้าคุยง่ายๆตอนเนี้ยก็คือวาเลนอ่ะยอมรับว่าตัวเองแข็งใส่ หรือว่าอ่อมน้อม อันนี้วาเลนบอกผมได้ปะ
ก็พูดปกติครับแรกๆแล้วก็เริ่มมีคนแบบมาเล่าครับ
ก็เลยมีปากเสียงเหรอ
เรื่อง มาเล่าเรื่องตอนที่เขาเป็นประชาชนนะครับเล่นห้าคนแล้วก็ อุ้มเคสหายอะไรเงี้ยครับแล้วก็พูดเสียงดังๆแล้วทางเท็ดดี้เขาก็ได้หลุดพูดไปครับหลุดไปคำเดียวครับคือคำว่าเฮีย
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีคำหยาบไม่ใช่เหรอครับ
ผมถามเขามาแล้วครับเมื่อกี้
อ๋อ
ตอนเขาคุยโทรศัพท์
ถ้าวาเลนยอมรับมาแบบเนี้ย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอหลังละ
อ่าโอเคครับอันนี้เขามอบแล้วนะอันนี้
เอ้าไม่งั้นนะ
เออว่าเขายอมรับ ว่าเขาก็หลุดเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้คือ ยัง
อันนี้ไม่มีนับว่าใครใครเป็นคนต้นเรื่องหรือว่าใครผิดใครถูกถูกไหมครับ เรือนั้นจะเป็นในส่วนที่แบบเลือกใบเลือกเวลา นะครับ
คือเรื่องไปเรื่องเวลาเนี่ย กฎใหม่อ่ะ ก็คือมีบังคับใช้ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
คือแก๊งกับครอบครัวเนี่ยก็จะเล่นในระบบแก๊งกับแก๊งเพราะผมถือว่า ครอบครัวเนี่ยแม่งต้องอยู่เป็น
ไม่เดี๋ยวเขาด่าในวันที่ TC ไงอันเนี้ยผมให้เกียรติ
ต้องแบบ
TC นะผมไม่ได้พูดคำหยาบในวันที่ TC นะ
มีคนพูดครับ
ผมเข้าใจแต่ว่า
ตอนพูดว่าเคสเดียว
มันไม่มีหรอกครับ
มีคนพูดว่าไอ้เหี้ยพวกมึงยังโดนพวกกูอุ้มเคสเดียวหายอยู่เลย
ไม่มีหรอกครับคุณมั่วหรือเปล่า
มีครับไม่มั่ว
คนไหนครับคนไหนอะ
มีครับ
คนไหนชี้ดิเนี่ยผมยืนอยู่ครบเนี่ยคนไหน
อ่าคนที่ใส่หมวกเนี่ยครับตอนแรกเขาใส่ชุดบัส
ใคร
อืม
นี่แหละคนที่บอกเคสเดียวอะไรอย่างนี้แหละ
ใช่หรอ
เสียงนี่แหละครับ
เสียงนี้เลยครับ
ไปเหมือนกันนะเพื่อน
เขาพูดถึงคุณป่ะอันนั้นเขาไม่ใส่ชุดครอบครัวนี่
<laughs>
เขาพูดถึงคุณเหรอ
ถ้าไม่ได้ใส่ชุดครอบครัวแล้วไม่ถึงมายืนด้วยกันแล้วก็มาลุมบัฟอะครับ
เอาผมจะไปรู้เขาเหรอครับ
ลุมเรา
ผมไม่ได้นั่งอยู่ใกล้กันนะ
ก็เขาเพราะว่าเขาเป็นพวกคุณไงครับ
เอ้าเขาไม่ใส่ชุดนะคุณได้อ่านกฎไหมเนี่ย
เพราะเขาเป็นพวกคุณเนี่ยครับ
เขาเพิ่งประชุมกันไปเมื่อวานนั้นเนี่ย
เออ
แต่ยืนด้วยกันนะครับวิ่งมาแล้วมายืนด้วยกันแล้วก็
ก็อ่านกฎไหม
เอา
มาอยู่ข้าง
เอา
อ่านกฎไหม
เขาเพิ่งประชุมไปเมื่อวานครับชุดนอกอ่ะ รู้เรื่องปะเนี่ยคิดสิ มีหมองเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง <coughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่กันครับ
ใช่ครับ
เนี่ยก็ถือว่าอันนี้แล้วนะ
ใช่ครับใช่
ก็คุยกันเลยครับใบกับสินสงครามถ้าตกลงกันไม่ลงตัวก็ตามลายลักษณ์อักษร แก๊งเจอครอบครัว ตกลงกันเลยครับ
เดี๋ยวขอปรึกษาแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตครับ
ใช่ โอเค
ไปแล้วพวกเราปรึกษานะเว้ยเล่นกับครอบครัวเล่นไงดีวะ เพื่อนไป
อืมไม่เอาไม่เอา
เงียบเงียบดีใคร
เอาเอา โดนละ
ใครเงียบเงียบ
บุกบุกโดนละบุกบุกบุก
เออเขาบอกมึงอะเพื่อน
พี่เขาบอกอ่ะพี่เขาบอกอะเงียบหน่อยน้องเงียบหน่อย
เอองั้นพวกไอ้เมโลกับพวกไอ้เจก็อยู่กับเราดิถ้าวิ่งมาอยู่กับเราอะใช่ปะ
ใครหันหน้าเข้าแพงใส่พี่เขาบอกแล้วใคร หันหน้าเข้ากำแพงน้อง
อ้าว ทำไมเป็นงั้นนะ
เป็นกันแหละเป็นกันไป
แปลกนะ
เอ้ย
โป้ง
คุณเดียเขาปรึกษากันนานนะครับเนี่ยพวกผมมีงานต้องทำอ่ะ
เออ
ปรึกษาเสร็จจังครับเนี่ยผมจะได้ไปตกปลารอ ถ้าคุณจะปรึกษาต่อเนี่ยพี่ชาย
จริงเพื่อนพูดไปพูดไป
ครับผม
โอ้โอ้โอ้
หน้าเหมือนลิงเลยเฮียหัวแก๊งแม่งอะ มึงดูดิมึงแก้มมึงดิ
อ่ะ วาเลนพร้อมแล้วนะ
ครับผม
ครับก็ตกลงเรื่องใบอาสินสงครามกันเลย วาเลนเล่นได้เต็มสล็อตครับเพราะครอบครัวแหลม
ได้ครับ
พี่อยู่ไหมนะพี่เป็นกราฟพี่
ว่าไงว่าไง
เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะจะใส่ละ
อันนี้คือตัดสินยังไงคือครอบครัวแหลมครับผมขอคำขยายหนะ
ก็เราเป็นคนไปนี่เขาไม่ใช่หรอ21เป็นคนเดินไปคุยกับเขาไม่ใช่หรอ
ไม่ครับ
หมายถึงว่าไปมีปากเสียงกับเขาอะ
ผมเดินไปถามเขาดีๆนะ มี
แต่ก็ไป
จริง
พยานนะผม
ถาม
ครับจริง
มีพยานเป็นแก๊งนะครับ
ไปถามว่าอะไร
ผมถามว่าเอ้ยวันนั้นพูดอะไรกับเพื่อนผมเหรอ
อ่ะก็ไปถามเหมือนแบบ ไปถามเหมือนจะติดเรื่องไง ก็ถ้า21เป็นครอบครัวแล้วแบบโดนใครพูดใส่มาแล้วก็
ไม่ผมไปถามเขาพูดจาไม่ดีใส่ผมนะฮะนี่คือผมแหลมเหรอหรือว่าอะไร
คือเราเป็นคนเปิดประโยคอะ21อะ
มันคือประโยคคำถามนะครับถ้าผมพูดไม่ดีผมก็ต้องพูดเฮ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรกับเพื่อนกูวันนั้นไว้สัตว์ เนี่ยอันนี้คือเรียกแหลมจริง
อ่ะก็พอไปถามเขาไปถามว่าไง
ผมถามว่าวันนั้นพูดอะไรกับเพื่อนผมเหรอครับ เขาบอกเออผมไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ครับ
แล้วเขาตอบว่า อ่ะ แล้วการที่21เป็นครอบครัวก็ ถ้าไม่ได้อยากโดนแก๊ง ก็ต้องปล่อยผ่านได้เหมือนกันหรือเปล่า ก็เหมือนกันอะเหมือนที่ผมพูดกับวาเลนอะ ว่าเขาก็หลุดถ้าเขาไม่อยากเล่นเขาก็ต้องก้มตั้งแต่แรกเขาก็ต้องขอโทษขอโพยไม่ต้องเถียงไม่ต้องหาความถูกต้องให้ตัวเอง
ผมมาคุยปกตินะลองไม่ต้องถามผมก็ได้ถามพวก
เหมือนกันนะ
UF ก็ได้อะผมพูดว่าอะไรบ้างลองคุยกับเขาก็ได้
ถ้าถามพวก UF เนี่ยผมไม่ถามดีกว่า
อ้าว
คือ
ก็เขายืนอยู่กับผมนะ
ผมไม่อยากคือผมไม่อยากให้มีแบบบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
เย่
มันต้องเกี่ยวแหล้วครับเพราะว่าตรงนั้น
แบบ
UF เขาก็เป็นคนเอาเรื่องนี้มาบอกผมเอง บอกผมวันนี้ด้วย
อ่ะถ้าเคลียร์กันไม่จบเรื่องนี้ก็รอ หลังนะ
เออคุณก็เชื่องเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรคุณก็เออออตามเขาหมดเลย
ไม่ก็ไอ้หลังมันอยู่ในเหตุการณ์ไง
ทีซีครับ
นี่ คนที่อยู่ก็มีเนี่ยคนนี้เนี่ยแก๊งเนี่ย
ก็อันนี้ผมคุยกันง่ายๆคุยกันง่ายๆเลยเนี่ย
ทีซีครับถ้าตัดสินใจไม่ได้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนหรือว่ายังไงผมขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องเกิดวันนี้เหมือนกันครับ
ก็คุย
คือผมไปดูที่ขายเรือใหม่อะครับที่เพิ่งมา ผมไปดูใช่ไหมครับแล้วผมรถหาย ผมรถหายพร้อมกับคุณแจ็คกี้ครับ แล้วซึ่ง ผมก็ได้ขอขึ้นซีวิกไปครับซึ่งเป็นซีวิกของน่าจะประชาชนครับ ขึ้นไปพร้อมกับคุณแจ็คกี้ครับ ประมาณนั้นแล้วก็บนรถก็มีการคุยเรื่องว่าทำไมรถหายอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วพอลงรถมาก็คือมาอยู่ที่พาวครับ ซึ่งผมอ่ะได้ถามคุณแจ็คกี้ว่า ขอยืมเงินได้ไหมครับ700เพราะว่าผมอ่ะไม่มีเงินสด พอที่จะพาวนะตรงนั้นครับเพราะตรงนั้นไม่มีตู้กดเงินด้วย
อยู่แล้ว
เขาก็บอกว่า ขอโทษทีครับผมมีเงินอยู่14 ล้านนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรครับตรงนั้นแต่ว่า พอหลังจากนั้นอะพอถึงจุดตรงพาวครับพอวิ่งไปถึงเขาผมก็พูดกับเขาอีกครั้งหนึ่งว่าขอยืมเงิน700ได้ไหมครับพี่แจ็ค เขาก็บอกว่าก้มดิ แล้วเขาพอผมกดย่ออย่างเงี้ยครับปุ๊บเขาก็เบิกรถแล้วมันก็ทับผมแล้วเขาก็ขับไปเลย
เบิกรถทับด้วยเหรอครับใช่ไหม ทับ
เฉี่ยวครับ
ทับด้วยใช่ไหม
มันไม่เชิงทับครับมันเฉี่ยว
ทับด้วยเนาะ
คือผมไม่ได้ไปอยู่ใต้รถนะครับแต่เซแล้วก็ล้ม
เอ้ยตอนเบิกรถมันใสหรือเปล่าครับคุณดีใสไหมคุณดี
มันใส่ครับแต่มันถ้าขับออกไปมันก็โดน
เออแล้วมันทับไหมครับ
ถ้าอยู่จุดเดียวกัน
แล้วมันทับไหม
มันโดนครับ
อ้าวแล้วรถมันใสมันจะทับได้ไงครับ
ลองไปเบิกตรงกาลาดดูไหมครับ
ไม่ก็ไปเบิกจุดพาวไหมไปเบิกจุดพาวไหม
แล้วยืนจุดเดียวกัน
ไปไหม ไปไหมไปไหมมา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 ไป
เริ่มเล่นกี่โมงเนี่ย
ไปไหม
แล้วสรุปว่าใครเริ่มก่อนไม่เริ่มก่อนครับที่ว่าให้ผมก้มแล้วก็ขับออกไป
ก้มอะไรครับคุณหมายความว่าอะไรก้มนี่คือแปลว่าอะไร
แค่นั้นเอง คุณบอกให้ผมก้มผมมาคิดว่าเออแบบ
ไม่ละ ไอ้อันนั้นน่ะมีหลักฐาน
โค้งคำนับครับโค้งคำนับ
ไอ้อันนั้นน่ะมีหลักฐานอะไรไหม
ไม่มีครับอยู่กันสองคน
อันนั้นแหละเอาเรื่องเนี้ยเอาเรื่องที่หลังได้ยินอ่ะ
เออผมจะบอกเรื่องหลังอะหลังมาตอนช็อตที่เขาด่าพอดีนะไม่ได้มาตั้งแต่แรกนะครับคุณดีคุณดีอันเนี้ย เขามาช็อตที่แบบช็อตที่มันมีการโวยวายกันแล้วนะ
คือเอางี้ ก่อนที่มันจะ
แค่นั้นเลย
ไปไกลกันก็ลอยหลังดีกว่า
อ่าโอเคได้ชิวๆแล้ว
โอเค ผมก็ไม่อยากแบบ
ได้ครับได้
ทำอะไรผีผามก่อน
เอาแล้วเอาแล้วสมมติว่าพยานนี่ใช้ไม่ได้ก็คือไม่ต้องเขียนมาในกฎก็ได้นะครับ เอาจริงๆอะ
พยาน
เสียเวลาไปดีกว่า เออตกปลาดีกว่าเพื่อน เถอะ